One News ตรงไปตรงมา
เรามาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับ การเข้าร่วมประชุมสหประชาชาติระดับผู้นำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระหว่างวันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2558 ถูกจับตาจากหลายฝ่าย และตลอด 3 วันที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็สามารถทำได้ดีนะครับ โดยยืนยันว่าไทยจะเดินหน้าตามโรดแมปคือจะจัดการเลือกตั้งขึ้นกลางปี 2560 เราจะติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นะครับ ดูคุณประยุทธ์พูดในที่ประชุม UN เมื่อวานแล้วรู้สึกยังไงครับ
ในขณะที่เวทีการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ณ มหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ครั้งที่ 70 ดำเนินไป เวทีนอกห้องประชุมก็มีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงต่อต้าน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่กระนั้นก็อยู่ในขอบเขตของการแสดงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการแสดงออกของผู้นำประเทศณเวทีระดับชาติครั้งนี้ 26 กันยายนพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมกลุ่มย่อย หัวข้อขจัดความยากจนและหิวโหย โดยยกปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม การกระจุกตัวของการถือครองทรัพยากร รัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการเข้าถึงแหล่งทรัพยากรอย่างเท่าเทียม เน้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พอตกค่ำได้พบปะหารือกับผู้แทนสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียน หรือ USABC และผู้แทนจากบริษัทต่างๆ โดยพลเอกประยุทธ์ชี้ว่าสถานการณ์การเมืองในไทยทำให้การบริหารประเทศหยุดชะงัก จึงจำเป็นต้องเข้ามาสร้างความสงบ และยืนยันจะเดินหน้าตามโรดแมปปฏิรูปประเทศ และจัดการเลือกตั้งในปี 2560 หนึ่งในประเด็นสำคัญคือการให้ความเชื่อมั่นว่าจะอำนวยความสะดวกให้นักลงทุน เตรียมพร้อมเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ควบคู่ไปกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันและพัฒนาประชาธิปไตย 27 กันยายน พลเอกประยุทธ์ได้เข้าหารือกับนายบันคีมุน เลขาธิการสหประชาชาติ
คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
และย้ำเหมือนกับที่แถลงต่อที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ
โลกยังคงประสบความท้าทายเร่ง
คือจะจัดการเลือกตั้งในกลางปี 2560
ทุกวันนี้ แน่ชัดแล้วว่ามนุษย์ การขจัดความเหลื่อมล้ำต้องเริ่มมาจากการวางกรอบกติกาของสังคมให้มั่นคงและเป็นธรรม ให้ทุกคนมีความเสมอภาค มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรและการบริการภาครัฐอย่างเท่าเทียมจำเป็นต้องมีกฎหมายที่มีประสิทธิภาพเพื่อส่งเสริมการดำเนินการภาครัฐด้วยหลักธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบ ความโปร่งใสขจัดการทุจริตและระบบอุปถัมภ์
ภารกิจนี้จะดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2558 เป็นเวทีระดับโลกที่หลายประเทศเฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวของไทย ผ่านผู้นำที่หลายชาติมองว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง โดยมองข้ามบริบททางการเมืองและสังคมที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงของแต่ละประเทศ
พัฒนาอย่างยั่งยืน
ส่วนจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
การกระทำของเรานั้น
เวลาหลังจากนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์
ที่จะกำหนดความอยู่รอดของคนรุ่นหลังว่าอย่างไร
One News ตรงไปตรงมา